สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้าวันนี้อ้อมาสวนจ้าหิมะก็ยังไม่ละลายเนาะ อากาศก็ หนาว แล้วก็ ไป ปิกนิกกันจ้า ไปกินอ่าไส้กรอก ก็สวนเลยจ้า ต้นไม้โล่งเลยจ้าเห็นแสงเยอะเพราะว่าอะไร โดนตัดต้นไม้จ้า พี่เอกก็ ถืออุปกรณ์ไปแล้วจ้าไปปิกนิกกันเนาะ ซื้อ ที่รังนกมา สองหลังจ้ะ หิมะก็ยังไม่ได้ละลายดีเลยจ้ะ อากาศโคตรเย็นเลยจ้ะ ตอนนี้พระเอกก็จะผ่าฟืนนะจ้า เตรียมอุปกรณ์ ปิกนิกยามหนาวๆกัน
Tyhjentää. Tyhjentää se nuotio poika.
หาอะไรล่ะ เอาขยะออกนะ ทำให้มันว่า ขยะเต็มเลย พี่เอกก็ หาฟืนมาจ้ะ ฟืนก็ผ่าเรียงๆเอาไว้ โอ้เรียงแบบนี้เลย ใส่เยอะจัง ฟืนบ้านเขามัน เนื้อเบาจ้ะ ไม่เหมือนฟืนบ้านเองที่ ผ่ายากจ้ะถ้ามันมีตาไม้นะผ่ายากคือกันจ้ะ ออกเคยผ่าครั้งหนึ่งเนาะ มาดูพระเอกใกล้ๆกัน ผ่าฟืน มีการมอง อ้าวเป็นพระเอกก็ต้องอยู่หน้ากล้อง ตอนนี้พระเอกก็เริ่ม จ่อไฟแล้วจ้ะ จุไฟแล้ว วันนี้ลมแรงแรงจ้าหนาวเกิน ทีแรกก็ไม่ได้เอาเสื้อ หนาหนามาจ้ะ เพราะว่าคิดว่า มันคงจะไม่หนาวเห็นแดดที่ไหนได้ ไปเสื้อน่ะ ใส่เสื้อหนาหิมะคือเก่า หนาวเจน เอากระดาษมาจุจ้ะ ฟืนมันเขาติดง่ายจ้ะ ไม่ต้องกลัวเนาะ วันนี้ออกมาปิกนิก ย่างไส้กรอกแบบหนาวๆ วันอาทิตย์เนาะจ้ะ หยุดงานเนาะ ทำงานหยุดเสาร์อาทิตย์จ้า แล้วนี่ก็ จุดไฟแล้วจ้ะ บ้านเขาก็มีไม้ขีดเหมือนบ้านเราเนาะ อ๋อคิดว่ามีแต่บ้านเอง ลมก็แรงแรง จุดไฟได้ง่ายก็เพราะกระดาษจ้ะ แป๊บเดียวไฟลุกบุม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 แล้วจ้ะ ติดเร็วเร็ว ไปหาฟืนมาใส่อีกแหละ เราก็มา ดูพระเอกตักน้ำกระบอก เห็นแห้งๆแบบนี้ก็ หลังจากหิมะ หมดแล้วก็ใบไม้ ยังไม่เขียวชอุ่มก็เพราะว่าเขายัง ไม่ถึงหน้าร้อนจ้ะ เดี๋ยวเวลาเขาถึงหน้าร้อนแล้ว ตรงนี้ก็จะเขียวไปด้วยต้นไม้
Ja, otetaan muuta vettä.
เดี๋ยว
Myöhemmin nuo.
เดี๋ยว จะตั้งนิดเดียวอ่ะนะ
Mutta nuotio sammu.
เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่เด้อ ตักแป๊บนึงเอง โอ้ ตอนนี้ก็ไฟก็ลุกลุ่ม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  โอ้โห จากที่หนาวก็คือ ร้อนเลยจ้ะ อืม
Så får man bara se.
ไส้กรอกลมควัน อู้ลมแรงจังจ้ะ โอ้ยลมพัด หนาว ลมหนาวกลับบ้านเองเลย เอาแบบนี้ อย่างนี้ไหม <laughs> โอ้โห กอดเราเลย ลมโคตรแรง ใส่เสื้ออย่างหนา หนาว นี่ ซินาปิ เหมือนซอสอ่ะ แล้วก็เราก็ใส่เนี่ย อร่อยนะ อ้อชอบจ้ะ อันใหญ่ๆ กินเต็มคำ ชอบกินไส้กรอกบ้านเขาจ้ะ ไม่ได้ไปไหนก็ อยู่สวนจ้ะ มาสวนแล้วก็ปิคนิคกัน แล้วก็กลับห้อง อร่อยนะ กินไหม คิดว่าแสงแดดเยอะ วันนี้จะร้อนจะอุ่น ไม่ใช่ หนาว อืม พระเอกก็กินไส้กรอกใหม่ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยแล้วจ้ะ คลิปนี้ออก็ขอลาเพียงเท่านี้จ้ะ เจอกันคลิปหน้าเลยจ้ะ บ๊ายบายทุกคนจ้า บ๊ายบาย